Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด วันแห่งการสร้างสาวกผ่านพระธรรมยอห์น วันที่ สิบเก้า พระเยซูจอมราชา ยอห์น สิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงสาม ปิลาตจึงให้เอาพระเยซูไปโบยตี และพวกทหารก็เอาหนามสานเป็นมงกุฎสวมพระเศียรของพระองค์ และให้พระองค์สวมเสื้อสีม่วง และพวกเขาก็มาหาพระองค์ทูลว่า ข้าแต่กษัตริย์ของพวกยิว ขอทรงพระเจริญ แล้วพวกเขาก็ตบพระพักตร์พระองค์ ตามที่เราได้เห็นมาตลอดชีวิตของพระเยซูว่า วิธีการต่างๆของพระองค์นั้น ช่างแตกต่างกับวิธีของโลกนี้อย่างสิ้นเชิง และที่สุดแห่งความย้อนแย้งที่เราจะดูกันในวันนี้ คือช่วงเวลาที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขน ซึ่งกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ ยอห์น สิบเก้า ข้อ สิบหกถึงสิบเก้า แล้วปิลาตก็มอบพระองค์ให้เขาไปตรึงที่กางเขน พวกทหารจึงพาพระเยซูไป และพระองค์ทรงแบกกางเขนของพระองค์ไปยังที่เรียกว่ากะโหลกศีรษะ ภาษาฮีบรูเรียกว่ากลโกธา ที่นั่นพวกเขาตรึงพระองค์ไว้ที่กางเขน พร้อมกับชายอีกสองคนคนละข้าง โดยมีพระเยซูทรงอยู่กลาง ปิลาตให้เขียนป้ายติดไว้บนกางเขนอ่านว่า เยซูชาวนาซาเรตกษัตริย์ของพวกยิว เปาโลหนึ่งในสาวกของพระเยซูได้อธิบายไว้ในฟิลิปปี สอง ข้อ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ว่า ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมตัวลง ทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งมรณาบนกางเขน เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุด และประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์ เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้น ทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลก จะคุกเข่าลงกราบพระองค์ และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดา โดยการวายพระชนของพระองค์ พระเยซูได้ทรงมีชัยเหนือทุกสิ่งที่ขัดขวางเรา ไม่ให้ประกาศได้ว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ชอบธรรม ศิษยาภิบาลท่านหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ ได้อธิบายความหมายของคำว่าสำเร็จแล้วของพระเยซูไว้ดังนี้ ไม่เพียงแค่คำพยานเกี่ยวกับพระเมสสิยาทุกข้อจะเป็นจริงและสำเร็จแล้ว แต่การงานทั้งปวงของพระบุตรก็สำเร็จแล้ว ความตายก็ได้พ่ายแพ้จนสำเร็จแล้ว ความบาปได้พ่ายแพ้จนสำเร็จแล้ว ศาสนาและความเชื่อเดิมได้สิ้นสุดลงสำเร็จแล้ว ความอับอาย การลงโทษ และศัตรูก็พ่ายแพ้ลงทุกอย่างสำเร็จแล้ว มันดีมากมายใช่ไหม และตอนนี้พวกเราในฐานะผู้ติดตามของพระเยซูจึงดำเนินชีวิตได้ด้วยความมั่นใจ โดยตั้งอยู่บนคำว่าสำเร็จแล้ว คำถามคือ เราจะใช้ชีวิตด้วยความเชื่อมั่นว่าศัตรูได้พ่ายแพ้ไป และพระเยซูทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเราได้อย่างไร การรู้ว่าไม่มีสิ่งใดจะลบล้างสิ่งที่พระเยซูทรงทำเพื่อเราได้ นั่นเป็นสิ่งที่ทรงพลังยิ่ง นั่นคือความหมายที่แท้จริงของคำว่าสำเร็จแล้ว อย่าหลงเชื่อคำโกหกหลอกลวง ว่าความผิดพลาดที่เราทำลงไป จะลบล้างพระคุณความรักของพระเจ้าได้ สิ่งนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ไม่มีสิ่งใดที่เราทำจะต้องเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของพระบิดา ผู้ที่ซึ่งให้พระเยซูมาตายไถ่บาปเพื่อเรา ไม่มีเลย พระองค์ไม่มีทางเปลี่ยนใจ เพราะฉะนั้นขอให้เราจะไม่เปลี่ยนใจของเราด้วยเช่นกัน ให้เราแสวงหาพระเจ้าต่อไป และยอมให้พระองค์ทำการในชีวิตของเรา ให้เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์มากขึ้น แม้ว่าเราอาจผิดพลาดบ้าง แต่เรากำลังรับใช้จอมราชาที่ไม่เคยกล่าวโทษเรา กลับกันทรงยอมเสียสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อเรา ยอห์น สิบเก้า ข้อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ หลังจากนั้นพระเยซูทรงทราบว่าทุกสิ่งสำเร็จแล้ว และเพื่อให้เป็นจริงตามข้อพระคัมภีร์ พระองค์จึงตรัสว่าเรากระหายน้ำ ที่นั่นมีภาชนะใส่เหล้าองุ่นเปรี้ยววางอยู่ พวกเขาจึงเอาฟองน้ำชุบเหล้าองุ่นเปรี้ยว ใส่ปลายไม้หุสบ ชูขึ้นให้ถึงพระโอษฐ์ของพระองค์ เมื่อพระเยซูทรงรับประทานเหล้าองุ่นเปรี้ยวแล้ว พระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว และก้มพระเศียรลงสิ้นพระชนม์ คำท้าทายในวันนี้ ลองจัดเวลาเพื่ออ่านพระธรรมยอห์นบทที่ สิบเก้า ในระหว่างวันนี้ เขียนสิ่งที่พระเจ้าได้ทำอย่างสำเร็จแล้วในชีวิตของเรา ด้วยความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นความอับอาย ความกลัว หรืออะไรก็ตาม แม้ว่าวันนี้เราจะมองเห็นความสำเร็จนั้นหรือไม่ แต่ด้วยความเชื่อพระเยซู ทรงทำทุกอย่างจนสำเร็จแล้ว ใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อมอบถวายหัวใจของเราให้พระเยซูผู้ทรงเป็นราชาสูงสุดในชีวิตของเรา นมัสการพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือทุกสิ่ง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นราชาเหนือดวงใจและชีวิตของเรา เราสรรเสริญและขอมอบทุกห้องหัวใจ ทุกการตัดสินใจ ทุกก้าวเดินของชีวิต ให้พระองค์เป็นเจ้าของ ให้พระองค์ครอบครอง ขอทรงช่วยเราให้ได้เชื่อและมั่นใจว่า วันนี้เรามีชัยแล้วร่วมกับพระองค์ เราไม่ใช่ทาสของความบาป ความตาย หรือพันธนาการใดอีกต่อไป แต่เราเป็นประชากรของพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือทุกสิ่ง เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน